พามาเลาะตลาดคือเก่าครับ
ดาวเรืองสวยเนาะ ก็ฮ้องว่าดาวเรืองอีหยัง นี่ตัวนี้กำลังแย้มๆ เลย สวยงาม อันนั้นมันต้นโต อันนั้นน่าจะเป็นซันโกลแล้ว กำลังแย้มๆ สวยงาม
พุทราเด้อครับ พุทราหรือว่ามะทันนะครับ มะม่วงก็มี อันนี้จะเป็นชูชิ ชูชิน่ากินขนาดครับ มีหลายหน้าสวยงาม อันนี้จะเป็นกระเทียมเนาะ กระเทียม พริก กระเทียม หัวหอม มีหมดครับ อันนี้มะเขือเทศ พริกสดๆ ทำใส่จานสวยงามเลย หนังเค็มครับ หนังเค็ม หนังเค็มก็เป็นตาแซ่บเด้ครับ เป็นมัดๆ เอาไปแกงเซอบอน เซอขี้เหล็กกะแซ่บ อันนี้ขนมครกครับ ขนมครกเจ้าเก่า อร่อยแซ่บหวานมันครับ หอยทอด หอยครกก็มี แจ่มๆ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ขายดีขนาดครับ แคะกะแคะไม่ทันเลย สวยงามครับ เป็นตาแซ่บเด้ มันๆ รสชาติกลมกล่อม เพิ่นเฮ็ดจากมะพร้าวสดอย่างดีเลยครับ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้จะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำปลูกเองเนาะครับ แถวบ้าน หน่วยบักใหญ่ติดใจแฮงครับ ก็เลยจัดมาสองหัว
Wow.